สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะ พี่โยจะพามาดูผลงานที่พี่โยไปหามา ที่พี่โยตกปลาเด้อจ้ะนี่พี่โยตกหมดวันวันนี้แหละจ้ะนี่ได้ประมาณ2 กิโลนี่แหละจ้ะนี่ มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่นะจ๊ะ แต่ก็ถือว่าได้หลายนะจ๊ะ2 กิโลนี่เพราะมันเป็นตัวน้อยดาส่วนมากนะจ๊ะ ตัวใหญ่ก็จะมีกี่ตัวนะจ๊ะ อันนี้น้องแนนก็จะทำใบทอดแล้วก็ทำตากแดดใช่ไหมนี่
เอาตัวใหญ่ทำก่อนเลยเนาะจะได้ทอดทั้งเช้าทำเลย
เดี๋ยว ให้น้องแนนทำปลาทำอะไรแล้วพี่โยก็จะเตรียมก่อไฟก่ออะไรไป รอน้องแนนนะจ๊ะให้น้องแนนนั่นไปเรื่อยๆ จะได้ช่วยกันทำไปได้จ้ะน้องแนนก็ทำปลาได้พี่โยจะได้ ก่อไฟทำทอดปลาอะไรอย่างงี้ได้นะจ๊ะ จะเดี๋ยวให้น้องแนนทำไปเรื่อยนี่น้องแนนก็ทำ ไม่ได้นี่ที่ว่าอันผ่ากลางหลังนี่ก็เอาไว้ตากแดด หรือว่าจะไปทอดเลยนี่
ตากแดด
ตากแดดแล้วก็ไปทอดอะไรอย่างงี้นะจ๊ะนี่แต่ว่าอันที่ว่า ไม่ได้ผ่ากลางหลังนี่ก็จะเอาทอดนะจ๊ะที่ว่าทำเป็นตัวแบบนี้จ้ะ จ้ะ แต่เดี๋ยวก็ให้น้องแนนทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ แนนจะเริ่มทำปลาเดี๋ยวพี่โยก็จะไปก่อไฟ เตรียมตั้งเตาตั้งอะไรจะได้ซาวเกลือซาวอะไรแล้วก็ทอดนะจ๊ะน้องแนนจะบังให้เป็นแบบนี้นะจ๊ะกลางมันจะได้
จะไม่มีก้างจ้ะ
เดี๋ยวก็ ทำขอดเกล็ดขอดอะไรไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาล้างกันอีกทีนึงนะจ๊ะนี่ก็ ทำแล้วก็มาใส่นี่ไว้นะจ๊ะ ตัวใหญ่ก็ได้หลายตัวอยู่ด้วยจ้ะนี่โอ้ฝีมือพี่โยนะจ๊ะกับน้องแก้มวันนี้ พอน้องแก้มก็เป็นคนปั่นเหยื่อให้นะจ๊ะพี่โยเป็นคนฟาดแล้วก็คนดึงเบ็ด พี่โยก็ถือว่าเก่งนะจ๊ะนี่ <laughs> ชมตัวเองนะจ๊ะ เพราะว่า ไม่เคยได้ ตกปลาก็ได้เยอะขนาดนี้จ้ะก็เคยได้อยู่จ้ะตอนที่ว่า ตกครั้งที่ว่าพี่โยหัดตกใหม่ๆเนี่ยก็ได้หลายจ้ะมันเป็นปลาตัวน้อยๆนะจ๊ะปลาขาวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ จ้ะเดี๋ยวให้พี่โยกับให้น้องแนน ทำปลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยก็เดี๋ยวไปก่อไฟรอนะจ๊ะจะได้ทอดปลาทอดอะไรไปกินข้าวเย็นกันนะจ๊ะนี่หามาได้ก็มาทำเป็นเมนูกับข้าวไปเลยนะจ๊ะจ้า จ้ะพี่โยก็ล้างปลาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่เกลือซาวไว้เลยด้วยจ้ะ น้องแนนก็ บังเป็นบังเป็นบัง เดี๋ยวที่บาเวลาทอดดอกกลางมันจะได้ไม่มีนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยก็พยายามทอดกรอบเอานะจ๊ะนี่ พี่โยตั้งน้ำมันไว้เลยจ้ะน้ำมันก็อาจจะดูมันน้อยไปหน่อยนะจ๊ะนี่แต่ก็ทอดทีละตัวสองตัวนะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวพี่โยเอาปลาใส่กันนะจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องแนนกำลัง แวะปลาอยู่พี่โยก็จะทอดเองเลยนะจ๊ะ น้ำมันก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะจ๊ะ ใส่ได้4ตัวนะจ๊ะ น้ำมันก็ใส่หลายจ้ะ พอให้ท่วมๆหน่อยๆนี่ น้ำมันก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ปลาก็เริ่มนั่นแหละจ้ะ น้องแนนก็ยังนั่งทำเรื่อยๆนะจ๊ะ ทำแบบผ่าหลังแล้วก็ไว้ไปตากแดดนะจ๊ะ ก็เอาไปทอดกินแบบทอดแห้งทอดอะไรกินนี่แหละจ้ะ เป็นการถนอมอาหารไปอีกอย่างนึงจะหามาได้แล้วบางทีทำกินก็อาจจะ กินไม่หมดเหลืออะไรอย่างงี้ก็เลยต้องมา นี่จ้ะ เดี๋ยวพี่โยพามาดูพี่โยทอดปลานี่จ้ะ ก็เริ่มเดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวพี่โยทอดไปเรื่อยๆด้วยจ้ะนี่เดี๋ยวมาดูตอนสุกตอนกินกันอีกทีนึงนะจ๊ะ แข็งแช่เลยจ้ะ มาจ้ะหลังจากที่ว่าพี่โยทอดปลาเสร็จสับเรียบร้อยก็ได้เวลากินข้าวแล้วจ้ะวันนี้ก็เชิงจะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
วุ่นวายนิดนึงด้วยจ้ะเพราะว่าเด็กหน่อยเด็กอะไรเต็มโต๊ะเลยจ้ะนี่
สวัสดีจ้าเมลี่จ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวกับเมลี่นี่
สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้มีเมนูอะไรถึงน้
มาเบลสวัสดี
อนี่
น้องแก้ม
อันนี้เมลี่เนี่ยคิ้วตำตุ่มก็เลยตำตุ่มจ้ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมาเบลค่ะ
อันนี้ก็โทษปลาของน้องแก้มฝีมือน้องแก้มก็โยไปหากันว่าจ้ะนี่แล้วก็มีพริกแล้วก็ผักจ้ะ
แต่ว่าไม่ใช่ฝีมือน้องแก้มมั้ง
มาเด้อจ้ะมากินข้าวกับเมลี่กันเด้อจ้ะ
กินเลย
จ้านี่ วันนี้มีส้มตำมาเพิ่มเป็นเมนูพิเศษด้วยจ้ะนี่
มันนี่มีแต่
ต้น
นี่ไงคือแม่กัน
วันนี้ น่าจะเอาไอ้เหรอ
สวัสดีจ้ามาดิจ้ะ พี่โยยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าอะไรเลยจ้ะนี่
น่าจะเอาไอ้ละ หืม
มาถึงก็ทำกับข้าวแล้วก็ช่วย
ตัวน่าจะเอาตำตุ่มอร่อยนะลองกินสักคำก่อนเถอะ
ทอดปลาเสร็จ โยก็
ลองกินสักคำก่อน
ช่วยน้องแนนแวะปลาต่อจนเสร็จนะจ๊ะพอเสร็จแล้วก็ได้เวลามากินข้าวกันนี่จ้ะ โอ้ชิมส้มตำที่มือแมรี่กันเลยจ้ะ
<laughs>
เอาให้ไปชุกชิมเลยจะเป็นตามก่อน หนูค่อยกินตาม
เธอขอกินตาม
มีเสียงกรอบแท้
จะลูก
อร่อยจ้ะ
จะเอาปลาไหมจะนั่นฮะ เอาปลาไหมยายจะฉีกฮะ อ้าว
ผักแข็งเลยจ้ะเดี๋ยวจะย่อยไปนะ
หนูจะเอาอะไร
ก็ขี่ไปหาตำตุ่มก็เอาตำตุ่มให้เลยจะเอาไอ้ล่ะ
เอาอะไรอีก
น้องไม่ได้อยากกินผักน้องมากินผัก
ไม่เอาถั่วนะแม่
เอาละโกนี่ก็บอกเถอะลูก
เอาตัว
เออเอาถั่วเอาก็กินถั่วอ่ะเอา
เอาถั่วเอาถั่ว ถั่วได้ละ
เอาแต่ตัว
เอาแต่ถั่วเอา อืม
มีเด็กหน่อยก็ต้องวุ่นวายหน่อยเลยเนาะจ้ะเนาะจะทำยังไง
อืม
ตัวป่วนประจำบ้าน ลองนะเดี๋ยวติดใจนะ
ซิมซิมเบิงซิมเบิง
เอาไอ้ขนมจีนใส่ไม่ได้ขนมจีนก็มีนะคะ
ซิมเบิงก่อน ซิมเบิง
เสร็จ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  เดี๋ยวจะเอาตัวให้น้องเติร์ดนี่อ่ะ
อร่อยไหมน้องมาเบล
ฮะ
นู่นน้ำเติร์ดอยู่นู่น
เอาเอากินก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ส้มตำแมรี่ก็อร่อยด้วยจ้ะ
เฮ้ย แซ่บแท้
อืม แซ่บแท้ก็กินค่ะ
แซ่บบอ แซ่บบอ แซ่บหนูแซ่บบอ
แซ่บแท้แซ่บแท้นี่
แซ่บบอ หนูแซ่บไหมคะ
จานใหญ่เกินนะจ๊ะแล้วก็ตกหน่อยได้
แซ่บบอ หนูบอกแซ่บค่ะแซ่บบอ แซ่บแค่ แซ่บแค่
แซ่บแขก
<laughs>
อะไรแซ่บแตก
ฮะเอ
แซ่บอีหลี อืม
เขาบ่เหมือนคนแบบว่าเห่าหมาเนาะ
ไปตกปลาวันนี้ก็สนุกสนานด้วยจ้ะนี่ ตกไปตกมาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เป็น ประมาณเกือบ2 โลนั่นแหละจ้ะ เผื่อ2 โลนั่นแหละจ้ะ
รวมรวยช่วยกัน
อืม
แม่ก็พ่อไม่ช่วยเลย
นี่
พ่อก็ปั่นอาหารนั่นดิ
รุ่นนี่
เอ้ย
อืม
แม่ก็ แม่นะไม่ช่วยอะไรเลย
อืมช่วยรุ่นเนอะ
ให้แต่
เนี่ยก็ต้องเติร์ดใช่ไหม
ใช่
แม่ก็น้องเต้ยก็ช่วยรุ่นนั่นดิ
แม่ก็เป็นตากล้องเนาะ
น้องเติร์ดนั่นเองไม่ช่วยอะไรเลยช่วยเล่นนะ
<laughs>
โยก็ทอดปลากรอบๆเลยแบบกินได้ทางกลางเลยแบบที่นี้
หืม แซ่บบ่
น้ำ
แซ่บบ่ หนูถามน้องว่าแซ่บบ่น้องก็บอกแซ่บบ่
นี่ก็เป็น
แซ่บหลายบอก
วัตถุดิบอีกอย่างนึงนะจ๊ะที่ว่า
แซ่บบ่
หนูก็ต้องตอบว่าแซ่บ
พี่โยลงมือ
หลาย
หลาย
หาเองแล้วก็มา
อุ้ย
เออน่ะ
ทำเป็นเมนูอาหารนะจ๊ะ
แซ่บอีหลีเลยเนาะมันจะบอกเราว่าแซ่บหลายอ่ะ เอาปลาอีกไหมคะ น่ะ เอาน้ำซุปปล่อย
ตำตัวเมลี่ว่าจะตำตั้งแต่ตอนที่
บ่
แกดูเคยดูเล่นการ์ตูนีแล้ว
แซ่บอีหล
ปลูกมันเสร็จมาแหละจ้ะแต่
เด็ก เขาอะ
อีหลี
ว่าไม่มีใครร่วมด้วยช่วยกันก็ไปนู่นไปนี่กันหมดเมลี่เลย
คนหนึ่งอะเขาบอกว่า
มาคอยตำตอนค่ำ
ทำใช้มือป้อนใช้ตีนป้อนเขาก็บอกว่า โปะมัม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 บดบอยมัมมัมบูดบอยแต่เก่งมากมาก
อืม
เก่งมากๆอะซาน
อืม
กิน
ใครกิน
หายไปมามั่มมดบอย
กับตีนเลยกินกับนิ้วโป้งเลย
ฮะ
มาเบลนี่กัดได้ลุง
มามั่มมดบอยนี่
กัดเลย
มันกรอบลูก
มันอะไรอ่ะ
ลองกัด
อืมกัดแล้วหนูก็เคี่ยวนานๆลูก
อุ้ย เดี๋ยวนะ
อืมเคี่ยวให้มันเล็ก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคืนกินข้าวด้วยค่ะกิน
ความมันกรอบถึงแกะไม่ได้
โอ้ยยุง
ลูกกินน่ะนานๆเลย
แก้มดูดิยุง ไปฟังอ่ะ
นั่งรถดีๆครับ
อืมหนูจะตกนะลูกนั่งดี
หนึ่งสองสาม
ๆดีแต่มาดเลยนะลูก
หายตั ว แกรู้หายตัวได้
เออหายนั่นแหละเด้อยายเจ้
ตัวปูนี่ก็อ่อนดีจ้ะนี่
สอง เปิดตัว
กินกับส้มตำก็อร่อยนะจ๊ะ
ถั่วพูถั่วพูเออมีปลาไอ้ซิวปิ้งได้ดอกเด่นน่ะมันใจหวยใบกินไอ้นั่นหมดเลยนี่นะ นั่นขึ้นหรือเปล่ามีอยู่ปลาซิวปิ้ง
หายตัว
หายตัวเปิดตัวไปไหนเนี่ย
ว่าหงายหลังมันนี่แล้ว
เปรี้ยวเลยดีอ่ะ
นั่งกินดีๆน้องเติร์ด
ไม่
จะไปไหน
เดี๋ยวตกนะลูกเดี๋ยวตก
เดี๋ยวโดนแก้วได้
เดี๋ยวหนู
นี่นะ กินนี้นะ
ไปนั่งไปนั่ง
นี่
ไปนั่ง
หนูมานั่งนี่ลูกมา
วิปลาจิ๋ว
ไม่กินก็ไปเล่นบ้าน
ไหนอ่ะ
ในเมืองไป
อืม
เดี๋ยวป้าจะได้ตีคนกับนั่นนี่แหละเดี๋ยวยายจะได้ตีคนกับวันนี้แหละ
เขากินข้าวอยู่มาเวลกินข้าวปลาเมื่อย่างหนู
ยัง
เอาอีกไหม
เที่ยวดีๆเด้อลูกเด้อมันกรอบกันเลยลูกเที่ยวได้เลย
อ๋อเอ๊ะ
คนบอกนามือนี่ตีหมดเด้อนี่
หนูนาไหมมัน
หนูอย่าดื้อหลาย
ไปนั่งเลย หนวดไทยดีแท้
บินนะ
คุณหมอนวดนี่
มาไปอร่อยไหมลูก
นี่กินได้ทั้งตัวไม่ได้หรอกไอ้หรอก
อืม
เจอสู่มาเวลไม่ได้เด้อ
อร่อยกินลูกกินเลย เติร์ดสู้ไม่ได้หรอก จักกะเติร์ดนี่
มาเวลกินข้าวจ้ะ
เจอนี่ติด
หนูต้องการไปอีก
ไข่ติดไอก็ยาเลยอยู่นะ
แค่ปลาจิ๋วอยู่มาเวล ไหนเราปลาจิ๋วนี่
แอบ
นั่งลง
มาเด้อจ้ะเด้ออร่อยอร่อยจ้ะ
ที่เปิดหูดีเลย
กินพร้อมความวุ่นวายจ้ะ
อาป่า อาป่า
มันแก้ไม่ได้นะเอากัดเลย
หนูกัดเลยให้มันกรอบ
ทอดให้กินได้เลย กินได้ทั้งกลางเลย
มัมมัมกู๊ดบอย
ก็ปล่อยใหม่
อืม
โอเคไหม
มาเวล มาเวล
เพียนหน่อยลองชิมด้วย
<coughs>
มันกั้ง มาข้าว โอ้ย
กินสิ
เสียบห้าง
ไม่บอกว่าก้าม
อืม
อุ้ยปลา
หนูเคี่ยวเลย
กินข้าวเลยนะคะ
อร่อยมากเลย
อยาก
อร่อยไหมล่ะคะ
กินข้าวด้วยลูก
อร่อย
อืม
อร่อยก็กินเลยค่ะ
แบบมันก็อยู่ไม่ได้
พี่โยทอดแบบว่าให้เด็กหน่อยกินได้เลยจำไม่ต้องกลัวก้างกลัวอะไรผักกรอบดี
แย่
อันนี้มันสีขาวเลย
<laughs> หรือว่าจริงๆพี่โยทอดใหม่กัน <laughs> เลยแอบอ้างว่าจะเป็นทอดให้กรอบนะจ๊ะ
ทำไมเค็มเค็มอ่ะ
ดูเพียอะ
นะ
อุตส่าห์ตำไอ้ตับละโกไปตั้งลูกนึงแบบแต่เขาจะกินด้วยกันต้นเที่ยงเลยไม่มีใครเขากินด้วย แล้วต้องมาตำรอบค่ำ
เออ
เดี๋ยวดีลูก
โอ้โหแซ่บจริงอือหือแซ่บจัง
อืม อะไรก็แซ่บหมดแหละ
แสบเมื่อวัน
กระเดา
ครับหรือ
แม่
อันนี้มันมีเม็ดยังอ่ะ
ยัง
ยัง
ใส่นิดนึงก่อนใส่
ฝักเบกา
มันใส่
เจ๊กาแค่ไหน
เอาอะไร ฝักเบกาก็มีแบบนี้อ่ะได้เลย
<laughs> พระเพกา
ผักอะไรอ่ะ
เขาเรียกตัวผู้
แล้วก็เห็นแหละ
ตัวปูตัวปู
ทั่วผู นี่กินกับข้าว ปลาสามเม็ด
หนูไปล้างน้ำให้ยายปะ เนี่ยแก้ว นะ
บอกเลยเม็ดมันอร่อยอ่ะ
มันหน่อยต้องให้มันใหญ่แต่หนึ่งเด็ก
นี่ใส่ข้าวเลยค่ะ
กินเลยเหรอ
อือหือ ลูกเสียงกระดูก
ปลาสดๆนะจ๊ะ
อยากกินปลา
เอามาทอด เนื้อก็จะบานๆอร่อย
เอาปลาไหมคะ
น้องยังกินอยู่เลย
ไปกระตุกตรงไหน
ทำจักรลาด
หนูก็ไปโฉบตังรวยรวยรวย
ฟังทางใน
ทางไปลองเสีย
รวมด้วยช่วยกัน โอ้เสียงตูรุดลูกน้อง
ด้วยว่างวดงวดงวด งวดงวดงวด
แค่ก้างมันอยู่ตรงนี้
เสียงโซ่รถ
อืม
โอ้โหรถ
โซ่รถไปด้วยค่ะ
กินได้ค่ะก้างมันอันนี้ค่ะ
ตักน้ำมันเลย
โซ่รถขึ้นลงขึ้นลง
กัดเลยบวบ เห็นไหม กินได้ไหม กินข้าวด้วยฉัน
ส้มตำกินกับถั่วพูก็อร่อยจ้ะ
ไม่กินกันไม่กิน มาไม่กินวันเตย มาเตยมา
อ่าดีเนาะ
ตกเออ
เติร์ด
มาเบลกำลังกินข้าวอยู่มันจะไปกวนครับ
เดี๋ยวไปถูก
เอออะไรไม่
อย่าไปถูกกันลูกเดี๋ยวจะนั่นตก
ข้าวฝาก กินข้าวไม่หมดเดี๋ยวเอาข้าวเติร์ดเด้อ แม่เอาข้าวเติร์ดมาให้หนูหน่อย สอนออก กินข้าวเติร์ดดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่กินไปกลับมาเลย มากัดกัน มันจะกัดเลยหนึ่งสองสาม
ปลาขาวหน่อยๆทอดจะอร่อยด้วยจ้ะ
อร่อยมาก อร่อยมากกว่าด้วย อร่อยมาก
อร่อยเลยเหรอคะ
เติร์ด
ไปหาหมอเลย
ไหนน่ะเด้ละคายคอมันน่ะ
แม่ก็ไป
พรุ่งนี้ให้แม่พาไปหาหมอเลย
เอาไปหาบ้านทำน้ำผึ้งใส่มะนาวให้เติร์ดเลย โอเคไหม เอาใส่น้ำ
ไม่แม่ซื้อยามาให้แล้ว
ทำไมหนูไม่ให้พ่อมาด้วยอ่ะ
มีสองขวดอาสีขาวไม่อร่อยอาชีม่วงอร่อย
อืมคะ
กินยาอะไรอร่อยลูก
อยากอร่อยจะมีอร่อย มันไม่ใช่ขนมดอกเด้อ
อะไรยาสีขาวอ่ะ
อืม
มันเผ็ดไปหน่อย มันเผ็ดเผ็ดอ่ะ
ก็ต้องกิน
เราเคยกินยาสีขาวแต่มันไม่ขมมันเหมือนหวานนิดหน่อย
เขาใส่พริกหรือเปล่า ถึงผิด
ว้า หนูไม่เห็นเพชร
หนูไม่เห็นไม่ได้ทำไมหนูบอกว่ามันไม่อร่อย
อันนี้
มันขมขมไง
ส้มตำแมลี่ฝีมือแมลี่หมดเลยเลยจ้ะนี่เหลือแต่น้ำ
<laughs>
ขม แก้วดูดิมีเทปสองอันเลย
โอ้ย
อืม
หนึ่ง สองแล้ว สี่แล้ว ห้าแล้ว สามแล้วเย้
มาเบลรีบกินข้าวลูก
หมดแต่บนแต่
จะเอาอันนี้
แซ่บบ่ เป็นไรคะ มีก้าง ไหนถ้ามีก้างก็เอามาให้พี่
สีมือใครอร่อยที่
ปลาสดๆเอามาทอดเนี่ยอร่อยด้วยจ้ะเนี่ย
ไหนไหนก้าง
เดี๋ยวสีมือใครที่อร่อยที่สุด
ทางโต๊ะ
อย่างนั้น
มัน มันว่า
ฝีมือแก้มอร่อยไหม
อืม
นายซื้อมือผีโต๊ะป่า
ไหนจักตัวคะ
ไม่เคยตกปลามาก่อน
นับไปทวน
แก้มตาด้านแก้มยังตกอยู่ดีๆก็ให้ใบโชคตกไข่
อ๋อก็คนละครึ่งไงในปลาตัวไหนนะนี่ไงพี่เองช่วยกันรวมรวยช่วยกันตัวละครึ่ง
อืม
กินได้
นี่
ไม่ตาด้านแก้ม
แล้วนี่แหละ
<laughs> แค่นั้นยังรวมเนี่ย
รวมรวยช่วยกันช่วยคนละครึ่ง
ตาด้านหนู
ตัวน้อยแค่นั้นนั่งรวมด้วยช่วยกัน
เห็นแก้มละ แล้วให้ใบโชคโต๊ะ
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะก็มากินข้าวเดี๋ยวความวุ่นวาย
แมวแมวน้อ
<laughs>
ยไปกินนมกัน
พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก
เอาปลาให้ไหม
FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
กินให้หมดก่อน
สวัสดีจ้า
อร่อยเลย
สวัสดีจ้า
มาหนู เยอะ